ได้อีกรอบหนึ่งแล้ว
Mission fail.
<laughs> ได้อีกรอบหนึ่งแล้วโอ้โห โอ้โห
Bomb defused.
รู้เรื่องเลย
Mission fail.
กระจ่างเลยโอ้โหไอ้บุผาลูกซองมาละ
Bomb defused.
อีกคนเดิมเลย เปลี่ยนด่านแล้วแม่งก็
Mission fail.
ไม่รู้กูถ่ายฟ้องมึงแล้ว
Bomb defused. Mission fail.
คนเดิมเลยเว้ยสับเป็นด่านนี้แล้ว เอาไอ้สุ เอามีคนโดปืนมึงไปอ่ะ โอ้ยแฟลต โอ้ยแฟลตโอ้ยแฟลต แฟลตโอ้ยแฟลต เยี่ยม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  เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอ้ย
Protection.
โอ้ยโดนเกรียน
Blue team win.
โอ้ยคนแรกอีกแล้วก็ อ้าวเฮ้ยกูไปทำภารกิจตอนไหนวะ เชี่ย
Bomb defused.
ใครฟ้า ไง
Mission fail. Bomb defused.
โอ้ย กูถ่ายอยู่โอ้ยวันนี้เจอแต่โปรเว้ย
Mission fail.
<laughs> ถ่ายมันแน่เลย
Bomb defused.
ถ่ายมันอะ ถ่ายมันเอาวันเนี้ย
Mission fail.
อ้าว
Bomb has been planted.
เจอแล้วฮะเจอต้นตอแล้วฮะ เจอต้นตอแล้วไอ้สู้กูเจอต้นตอแล้ว กูเจอต้นตอแล้วกำลังดักซุ่มต้นตออยู่นะฮะ โคตรกากเลยโปก
Bomb defused.
ถ่าย คนไหนวะ คนแรก เสร็จกูอะ